มาแล้ว ขึ้นมาแล้วครับ มีไหมนี่ไหม คืออ่อนต้นแถวลุงแหวง ปื๊ด โอ้ มานี่ไหมพี่น้องครับ สิเข้าบ่น้อ ดักดุแท้น้อ ห้วย มาสร้างว่าแท้บัดนี้นะ เข้าคือเก่าครับผม เข้าอยู่ นี่ พุ้นน่ะ สวัสดีครับ พ่อๆ แม่ๆ พี่ๆ น้องๆ สู่คู่สู่คนครับ มาอีกแล้วครับ มื้อนี้ครับ มากับพรานแหวงอีกตามเคยครับ พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็มาหาดักปลากระดี่คือเก่าครับผม หมายเก่าๆ หมายเดิมๆ โอ้ เสียงรถเด้อพี่น้องเด้อ หมายเก่าๆ หมายเดิมๆ ดักกะดักอยู่หม่องเก่าคือเก่า สิเข้าบ่น้อ ดักดุแท้น้อ ห้วย มาสร้างว่าแท้บัดนี้นะ เข้าคือเก่าครับผม เข้าอยู่ นี่ พุ้นน่ะ เห็นว่าก็เลย ช่วงนี้เฮาต้องดักไว้ก่อน เดี๋ยวน้ำมันแห้งเนาะลุงแหวงเนาะ
เดี๋ยวน้ำแห้ง
น้ำมันแห้งเดี๋ยวสิบ่ได้กินครับ
โอ้ย
เออ พุ้นนะครับ มามึง บาทแรกยังได้คือเก่า ครับผม เฮ็ดส้มเฮาก็เฮ็ดกินแล้ว ส้มปลากระเดิด ส้มปลากระดี่ ปลาเฮ็ดแห้งเฮาก็เฮ็ดกินละ หมกเฮาก็เฮ็ดกินละ เอาไว้ก่อนครับช่วงนี้ เอา ขึ้นมาไหม ขึ้นมาไหม โอ้ เสียงครับ เสียง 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 บี โอ้ ดอกนี่ไหม พุ้นน่ะ
นี่แหละพี่น้อง
พุ้นน่ะ โอ้ ดักยามใดได้ยามนั้นตัวนี้ พุ้นนะครับผม
พุ้นน่ะ
พุ้นนะครับ โอ้ พรานแหวงนี่หากินหมานครับช่วงนี้ บ่ไปหากินไกล <laughs> เอาหม่องเดียวนี่ละเพิ่นว่า พุ้นนะครับผม ดักยามใดได้ยามนั้น โอ้ย มื้อนี้วางไว้โดนปานใดลุงแหวง
ประมาณชั่วโมงครึ่ง
ชั่วโมงครึ่ง อ้าว ตัว ชั่วโมงครึ่งต้องมีลุ้น เพราะว่าคลิปที่แล้วเฮาใส่แค่บ่ถึงชั่วโมงนะลุงแหวงเนาะ อ่ะครับ มา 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 โอ้ ไปเฮา วันนี้เฮาสิไปฝั่งพุ้นบ่ หรือไปทางพุ้น อยู่ทางไหน โอ้ ตามครับ ตาม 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 ไปเลยเฮา เฮ้ย บ่ได้เอาถังมาลืม เออ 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 เดี๋ยวค่อยถือมาเอานะ โอ้ มื้อนี้เพิ่นหยับมาทางไกลเติบอยู่ตอนนี้ เอา
ดักหลายอันเลยครับ
มื้อนี้เจ็ดอันเตี้ย มีเสียงบ่ มีอยู่ตัวน่ะ เข้าอยู่ครับผม โอ้ เข้าอยู่ลุงแหวง นี่ เห็นไหมครับผมมันก็เข้าอยู่ดอกเว้ย ดักซุมือก็ได้ซุมือ ไปตัวเฮา เอาครับได้สามแล้วเอามาหมายสี่เป็นจังไดบาทนี่
ค่อย
ติอยู่เลิกบ่
บ่ นั่นละเห็นอยู่ เดี๋ยวต้องยก
โอ้นั่นนั่นนั่นครับพี่น้องเห็นบ่ ขาวๆมองไปเออนั่นละ
ต้องยกขามเนี่ย
เออมันต้องยกขาไม่เนาะ โอ้เข้าอยู่เข้าอยู่ครับผม เอา
เมื่อนเมื่อนเมื่อน
มื่นมื่นมื่นเอา เข้าอยู่ นั่นนะ พูดอ่ะ หลายอันก็หลายได้ แม่นตัว มันก็กระจายกันไป ครับผม
เนี่ยก็ถูกต้อง
เนี่ยก็สูตรเดิมๆนะครับเด้อพี่น้องครับมันตามสูตรดักปลาซิวเฮานั่นละ เนี่ยเอาไปครับบัดนี้เฮาก็ได้ข้ามไปฟังพุ่นเนาะองแหวงคือเก่า พุ่นนะครับข้ามไปฟังทางพุ่นเฮาบัดนี้ไปกันครับ เอาเฮาข้ามมาฟังนี่แหละครับผม เหมือนเดิมหมายเดิม คือเก่าเนาะเอา ได้ละ มีเสียงอู้เสียงไหม อู้เสียงไหมครับ แบบงามแบบงาม
ต้น
เฮ้ยคักคักอุจุเลย น่านเห็นว่า โอ้ไม้นี่เข่าไรนะ ครับ
ดูดอก
ดูดอกขอห้องนี่ จับก่อน สดๆเลยนี่ นั่นนะครับโอ้ คุณนะครับ
แต่ปลาขี้เดือดล้วน
ปลาขี้เดือดบุ้ยปลาแนวอื่นเลยเด้ ปลากระเดือดล้วนๆเลย ไปกันต่อครับไปกันต่อ
นี่มันกระปุกเงียบมากเลย
ยังอีกสองหมายเห็นปะ บุปลาบูดงลงไปอีกแล้ว นี่บ่พลาดเลย บ่พลาดดอกเว้ย อันหลุดดิ
ก้นบ่ได้มัด
โอ้บ่ได้มัดก้น โอ้ยพลาดโอ้ยพลาดพลาดพลาด เออ ออกก้นเฉย อ๋อ ออกก้น
เริ่ม
เพิ่นออกก้นเลยบัดนี้
ลืมมัด
ก็ยังเข่ายังเหลืออยู่เด้
มันเงียงมันปัก
เออ มันบ่คือปลาซิวเนาะ ปลาซิวนี่จวดเลยเด้เนาะ
เลยแหละปลาซิว
อันนี้เงียงมันปักก่อน
เงียงมันปักผ้า
ไปครับ เดี๋ยวอีกอันสุดท้าย โอ้ ข้าวเดียว ใส่ไว้ บ่โดน บ่โดนก็ได้กิน มายามใดก็ได้ยามนั้นเนาะ ไม้นี่เฮานี่เนาะ โอ้ สิพาพี่พาน้องได้เบิ่งหลายคลิปอยู่ครับ ไม้นี่เฮานี่ โอ้ ขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้วครับ มีไม้นี่ไหม คืออ่อนต้นแถวลุงแวง ปื๊ด โอ้ ไม้นี่ไหมพี่น้องครับ ป๊าด บางคนอะ มี หมายสุดท้ายไหม คือคักแท้ พุ้นนะ
โอ้
โอ้
ตัวงามสำเร็จเลยนี่
เนาะ มึงเนี่ย
ตัวใหญ่
ตัวใหญ่ซ้ำ โอ้ มันก็บ่ปัวเนาะ มันคาเงียง มันคาแผงหลัง
คาแผงหลัง
อ๋อ เต่างามครับ ไง หมายสุดท้ายนี่ ไปตัวเฮาได้แล้วครับพี่น้องบัดนี้ เอาไปเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนาะ บัดนี้ก็สิแม่นเอาไปเฮ็ดตากแดดครับบัดนี้ โอ้ พี่น้องครับ อันนี้บ่ได้ใส่น้ำเด้อพี่น้องเด้อ แบบหลายเลยบัดนี้ มื้อนี้พุ้นนะ มึงเนี่ย เครื่องถัง มื้อนี้เครื่องถังสีครับ โอ้ คักๆ ครับ มื้อนี้จะเอาไปเฮ็ดตัดหัวตากแดด แล้วก็มาทอด ไปทอดกินกับข้าวกับตำบักหุ่งเนาะลุงแหวงเนาะ โอเคครับผม จังใดก็ขอบคุณหลายๆ ครับพี่น้อง เบิ่งจนจบคลิป หาอยู่หากินนำกันคือเก่าเนาะลุงแหวง ไปกันครับ วันนี้ขอบคุณหลายๆ อย่าลืมกดติดตามให้ช่องน้อยๆ นะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจด้วยพี่น้อง สวัสดีครับผม